ปอม A นะครับผม ช่อนนะครับผม กะปอม A นะครับ คลองหลอดเล็กๆนะครับผมเนี่ยยาวไปนู่นนะครับ กระตื้ออยู่พักใหญ่เลยนะครับผม ปลาช่อนปลาชะโดก็ได้นะครับผมกะปอม A นะครับ โอเค กัดเข้าไป เป็ด CEO นะครับผมเนี่ย กัดเข้าไปได้ โอเคครับผมเดี๋ยวปล่อยนะครับตัวนี้ มัน ผอมไปหน่อยนะครับ โอเคครับผมปอมเอนะครับบายนะเป็นหนึ่งจากค่ายจำ สุดยอดครับผม เฮ้ยยิ้วนะ
โจเขาไม่ได้ บอกว่าทิศไปเลย
นั่น
เรียบร้อยอยู่แล้ว
อยู่หรอก
อุ้ยโดนเลย
เอ้ยฟุกอ่ะฟุกอ่ะเฮ้ยฟุกอ่ะเฮ้ยฟุกอ่ะฟุกอ่ะเฮ้ยอ่ะ
เฮีย เฮีย
ไม่เดี๋ยวฟุกอ่ะเฮ้ยอ่ะ
โอ้ยมาเดี๋ยวรู้เรื่อง
เฮ้ยอ่ะ เออเฟิร์ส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 เอ้ย
อุ้ยสวย
ตัวนี้ว่านับเหรอ
เซียนเซียน
เขียนยังล่ะ
เซียนแค่
เขียนแจก
หนีกูนะ
หนีมันบอกเขียนแจก
ใส่ใช้ได้เลยนะครับผม เป็นป่าบัวนะครับ ขี่ใบไม้เดี๋ยวรู้เรื่องเลย เป็นกระปอมเอนะครับผม นี่ครับ ปลาช่อนปลาชะโดครับก็ใช้งานได้นะครับผม อ๋อฝนตก นะครับ ปอมเอนะครับผม เป็นเหยื่อที่ใช้งานง่ายนะครับ ตีนี่ครับหมายบัวหมายธรรมชาติอย่างนี้ครับใช้ได้ผลดีนะ โอเคครับผมฝนตก ปอมเอบายน่าเป็นหนึ่งจากค่ายจัม สุดยอดมากครับ